มาถึงนี่ครับตลาดตึกแดงนะน่าจะเป็นตึกแดงนะเห็นสีแดงๆนะครับตึกแดงจตุจักรก็เงียบครับ นะมีแต่คุบมีแต่เขาเรียกว่าอะไรนะมีแต่ แม่ค้ามีแต่ของขายไม่มีคนเดินเลย นะดูกันครับดูภาพกัน โอ้โหเห็นบรรยากาศแล้วก็แบบเงียบเหงาเงียบเหงา ตึกแดงจตุจักร นะคราวก่อนได้มินไปจตุจักรมา ก็เห็นบรรยากาศเงียบเหงาเงียบเหงามาคราวนี้มาตึกแดงอยู่ข้างๆกัน ก็เงียบเหงาเงียบเหงามันก็เงียบกันไปหมดแหละครับมันเงียบต่อเนื่องกันมันเงียบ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  นะ แม่ค้าบางคนก็บอกโอ้โห แม่ค้าตลาดนัดบางคนก็บอก มาขายของตั้งแต่ 4-5 โมงเย็นขายตอนนี้ยังขายได้ไม่ถึง300ขายยังไม่ถึง 400-500 ไหนจะค่าลูกน้องไหนจะค่าอะไรตอนนี้นั่งเศร้ามากตอนนี้เครียดมาก ก็ ควักเนื้อควักทุนออกไปจนหมดแล้วตอนนี้เหลือเงินก้อนสุดท้ายแล้วว่าอย่างนั้น นะ ก็อยากจะไปทำงานประจำแล้วตอนนี้แต่ว่าถ้าไปแล้วใครจะเลี้ยงลูกน้องเรา นี่ครับทั้งตึกแดงทั้งจตุจักรนะทั้งโอ้โห เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ลามเต็มไปหมดทั่วประเทศ นะลามเต็มไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยแหลกสลายลงไปกับตาเหลือเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นไม่เหลืออะไรเลย นะไม่รู้จะร้องเพลงอะไรละ <laughs> นี่แหละครับคนกรุงเทพนะเลือกไอ้พรรคก้าวไกลมา โดยเฉพาะไอ้จตุจักรเนี่ยนะ เลือกไอ้ก้าวไกลมานะเป็นไงล่ะครับ อยู่ดีกินดีไหมล่ะ พรรคก้าวไกลเลือกประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเป็นไงไม่เหมือนเดิมไหมล่ะ นะตอนลุงตู่อยู่ก็ว่าแต่ลุงตู่โดยเฉพาะแม่ค้าจตุจักรเนี่ยแหละตัวว่าลุงตู่เลยครับ นะแอดมินว่านะ ตัวว่าลุงตู่เลยแหละลุงตู่โหอยู่8 ปีแล้วไม่มีอะไรดีอยู่8 ปีแล้วหวังว่านายกคนใหม่มามันจะดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย นะเป็นไง4 เดือนผ่านมาปั๊บ มีแต่กินทุนมีแต่เข้าเนื้อมีแต่เข้าเนื้อ เข้าเนื้อเข้าเนื้อไปเรื่อย4 เดือน นะใครรอดได้ถือว่าเก่งมากนะ พฤศจิกายนเดี๋ยวพฤศจิเดี๋ยวก็ ธันวาเดี๋ยวก็ปลายปี เดี๋ยวก็ปิดปีใหม่โอ้โห หนักเลย กรุงเทพหนักเลยครับ เปิดมาปีใหม่ก็ใช่ว่าจะขายดีนะหยุดยาวปีใหม่อีก นะ แต่ก็หวังว่าจะให้แม่ค้าขายดีนะครับแอดมินก็ นะ อยากให้แม่ค้าขายดีกันนั่นแหละ เดี๋ยวปีใหม่ก็หยุดยาวก็ไม่รู้ว่าจะอยู่จากนี้คนจะเดินหรือคนจะกลับบ้านหรือคนจะอยู่เฉยๆหรือคนจะอะไรนะครับ นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน นะต้องทนเราหน่อยต้องขาดทุนต้องกินทุนไปเรื่อยๆนะครับขาดทุน <laughs> จะให้ทำยังไงเนาะ แม่ค้าก็ยิ่งประหยัดคนก็ยิ่งประหยัดโอ้โหประหยัดไปกันใหญ่เลยตอนเนี้ย นะ ใช่ไหม นะครับแม่ค้าพอขายไม่ได้ก็ยิ่งประหยัดประหยัดก็ยิ่งประหยัดกันไปใหญ่ประหยัดก็ยิ่ง ไม่ซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรก็ยิ่ง <laughs> มันเป็นลูกโซ่กระทบกันไปหมดนะครับนะ นะไม่ต้องรอหรอกครับ10,000อะนะ อย่าหวังว่าจะได้เลย10,000มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก นะครับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้โหดูสิฮะนะ แม่ค้าตึกแดงจตุจักร แล้วก็แม่ค้าตลาดนัด โอ้ยน่าสงสารน่าสงสารนะนี่ก็เป็นอีกแง่มุมนะครับเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะว่ามันขาดทุนมันอะไรกันขนาดไหน
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ